ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ตายเลย ตายจริงเหรอ ตายก็เหี้ยแล้วหลอกกู
ผมได้มีโอกาสไปลองเล่นเกม Bodycam ครับ
เชี่ยภาพแม่งโคตรเอา
มันเป็นเกมที่เหมือนจริงที่สุดแล้วเท่าที่ผมเคยเล่นมาเลย ผมพูดถึงภาพนะ มันเหมือนจนน่าตกใจอ่ะ พวกคุณอาจจะเคยเห็นพวก trailer เนี่ยผ่านๆตากันมาบ้างแล้วครับก่อนหน้านี้ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็ยังเล่นเกม Escape from Tarkov อยู่เลย และได้ถ่าย YouTube ไปเรื่อยครับจนเจอกับ trailer หรือตัวอย่างของเกม Bodycam ผมเคยนึกเล่นๆครับว่าถ้าเกม Tarkov เนี่ยมันมีกราฟิกที่ถูกออกแบบเหมือนกับทาง Bodycam เนี่ยตัวเกมมันจะน่าสนใจขนาดไหนวะ
โอ้โหใครถือลูกซองยิงกู
กลับเข้าสู่ตอนแรกนะครับที่ผมได้ดูตัวอย่างของเกมบอกตรงว่าแยกไม่ออกเลยว่าของจริงหรือว่าเกม ซึ่งตามที่ผมเข้าใจณตอนที่ผมดูนะ ต้องย้ำว่าณตอนที่ผมดู ผู้พัฒนาเนี่ยแม่งอย่างกับว่าแบบเอาคนจริงๆอ่ะลงไปถือปืน แล้วก็ยิงกันโป้งป้างโป้งป้าง จากนั้นก็เอาภาพจริงๆเนี่ยมาทำเป็นต้นแบบของตัวเกมอะไรอย่างนั้นเลยครับ
โอ้ย โอ้ย
ซึ่งเข้าเกมแล้วเนี่ยมันก็จะมีโหมดต่างๆให้เราได้เลือกเล่นกันครับ แต่โหมดเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับพวกแบบ shooter เกมทั่วไปอ่ะมันมีทีม deathmatch แบ่งทีมแบ่งฝ่ายยิงกัน deathmatch ก็จะยิงให้หมดทุกคนภายในตัว map Body Bomb ก็จะเป็นการปลดระเบิดหรือว่าเข้าไป active กับระเบิดอะไรนี่แหละผมไม่เคยเข้าไปปลดเองเพราะตอนเล่นผมนั่งเฝ้าแต่ด้านนอกครับ โดยรวมคร่าวๆมันจะเป็นประมาณนี้หลักๆก็จะเป็นการยิงอีกฝ่ายให้หมดนั่นแหละโดยผ่านตัวด่านต่างๆของตัวเกมที่มีไว้นั่นเองครับ
มาดิใครยิงหลังกูเนี่ย นี่ไงเก๋าเหรอเก๋าเหรอ
เอาล่ะทีนี้ผมก็จะมาเล่าแล้วก็แชร์ประสบการณ์เท่าที่ผมได้ลองเล่นมานะครับจริงๆผมอยากจะเล่นเกมนี้ให้มันเยอะกว่านี้อีกหน่อยแต่ตอนนี้มันเหมือนหมดเวลาที่ผมจะได้ลองแล้วครับแต่ก่อนที่จะไปฟังผมเล่านะครับผมได้ตัด gameplay บางส่วนสั้นๆเอามาให้ได้ดูได้เสพกันก่อนเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังอีกทีครับ
ใครก็ไม่รู้
จริงอะไรเงี้ย
เกินไป
Equipment change after each death first สามสิบ
อุ้ย
kill won the match
เดอะฟ้าจะยิง
ก็
แล้ว
เชี่ยสมจริง
แล้ว
เกมเหมือน
เกินไป
ล็อบบี้อะ
เกมธรรมดาเลยว่ะพี่
ปะเนี่ย
แล้วล็อบบี้
เหมือนเหมือน เหมือนเรื่องจริงเลยว่ะ
เออ
เมาส์แม่งอย่างลื่นเลยโอ๊ย
โอ้ยโอ้ย
ใครวะ ยิงกันเองปะเนี่ย
อุ้ยเสียงปืน ยิงกันเองยิงกันเอง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่
อุ้ย
อันนี้เปล่า
เชี่ยเล่นยากเล่นยากกว่า วู้ฮู้ ไอ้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  เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสองหนึ่ง
ผมบังคับไม่ไม่ถูกไว้
โอ้โหแม่งยาก
ยาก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 
ยิงโคตรยากเลย เฮ้ยมาเดี๋ยวเฮ้ยไปไหน เฮียแล้วแบบภาพมันไม่หกสิบเฟรม สองตัว ของจริงมันยิงกันอย่างนี้จริงเปล่าวะแบบ สาดไปอะ
โอ๊ยไอ้เหี้ยแป๊ะแป๊ะแป๊ะใครยิงผมไม่สัตว์ทางยาว
ยิงกันข้างล่างเหรอ โอ้ย เป็นไงเราเป็นไงหรือเปล่าไม่รู้แต่ล่วงไปแล้วหนึ่ง
ตายป่าวะเมื่อกี้
โอ๊ยไอ้เหี้ยรูเดิมเลยสัตว์
ไอ้ย่องมาไอ้ย่องมา
ใครอยู่หลังแผ่นไม้
รูเดิมเลย
<laughs> ไม่เข็ดนะเราอะ
ไอ้เหี้ยปืนหายไปไหน
สี่ โอ๊ย มันกดระเบิดตรงไหนตัวอะไรวะพี่
มีด้วยเหรอเอ้าเฮ้ยเออว่ะมีระเบิดจริงด้วย
มีมีระเบิดลูก
เอ้าเชี่ยกดผิด อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไอ้ กดควักปืนกลับมาทำไงอะ
โอ๊ย ไอ้เหี้ยมันมีให้แม็กเดียวหรือไงวะ ไอ้ท้องไอ้ท้อง
โอ้ยใครยิงจากข้างนอก
เออเออ <laughs> พี่ตามผม <laughs> อุ๊ย ผมเกิดตรงที่เขาไฟท์กันมาพอดีเลย ผมไม่ผิดนะ
ลูกสอง
แล้วแม่งไม่มีดอทให้ด้วยนะสกา ได้นี่
ทำไงอ่ะ
ก็นี่ไงล็อกล็อกล็อก เอฟ พี เอส เนี่ยพอประมาณเนี่ยลองดูหกสิบดิ
ปรับปรับไงอ่ะพี่ชัย
กดกดปรับปรับปกติเลยไหมปรับเป็นหกสิบอะลื่นเลย
ลองปรับเป็นร้อยสี่สี่แล้วกัน
ปรับ Setting
เฮ้ยเฟรมได้อยู่เนี่ย
ปรับตรง
เออก็เคอยู่นะ
เฮ้ยได้อยู่โอ้โหแล้วภาพมันโคตรสวยอะ
ล็อก เอ พี เอสเนี่ยเหรอ
แต่ว่า
ใช่ใช่พี่เป็นเป็นหกสิบหรือไม่ก็
โอ๊ย
ไอ้นี่ร้อยสี่สี่
ปรับเป็นร้อยสี่สี่อ่ะ
ขายดักบันไดครับอย่าน่าเกลียดครับ
แม่ก็สปอตอะ
ไปดอทดูเอา
มองไม่เห็น
ชั้นหนึ่งเว้ยชั้นหนึ่งทางยาวเห็นชั้นหนึ่งทางยาว
ผมเองผมเองทางยาวโอ๊ย เหี้ย ตอนคืนไม่น่ากลัวว่ะ
โอ้โหเขารู้ว่าเขาปาระเบิดมา
โอ้โห คือเปิดไฟฉายก็คือหมูอ่ะ
มันเกิดสปอนหลังเลยว่ะ เกิดนี้ไม่ดีเลย
มาดิ มาดิใจใจหน่อยเฮ้ยเปิดไฟแล้วเดินออกมา ใจใจหน่อย
เฮ้ยผมร่วงว่ะผมตกหอแล้ว
โอ้เกมมันดู motion เวียนหัว
โอ้ย โอ้ยอะไรยิงโดนผม
ผมบอก
นี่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  ไอ้มันอยู่ข้างล่างเว้ยอยู่ใต้ข้างล่าง นั่นแหละไอ้ยิงเออสวย
มีอีกไหมเนี่ย ไอ้เฮียชนะเป็นแล้ว
เฮ้ย
ไอ้ไม้มันเล่นมุมเดิมเว้ย
โอ้ย
ถ้าถ้าชินแล้วน่าจะเป็นเกมที่สนุกบอก
พูดไม่ได้
น่าจะ
โอ้โดนโดนโดน
ไอ้ตัวซ้ายตัว
ป่วนโดนโดนป่วนเนี่ย
มันตายมันตายมันตาย
ติดหลังอยู่ติดหลังอยู่
ตาย
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมยัดมันพี่
ยัดยัด เฮ้ยเฮียยิงวะ
จ๊ะ
นี่ไงนี่ไง ไอ้เชี่ยโดน
ข้างหลังไอ้มาแล้วซ้ายมือซ้ายกำลังหลัง
โอ้ ยเหี้ยโดนมากวนผมอ่ะสองลำ
พี่ไอ้เหี้ยใครยิงผมวะ โอ้ยเหี้ยขึ้นมาโดนข้างบนตึมเลยเหี้ย
อุ้ย มันดักอยู่แล้ว
ขึ้นเนี่ย
ตายไหม
ไอ้เหี้ย
โอ๊ย
สเปซสเปซบาร์เหมือนกัน
ออกโซนตรงนี้หลบได้
อุ้ยมีห้องใต้ดินด้วยว่ะ เอ๋เอาอีกกระสุนหมดอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยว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  เอออย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้ย
พี่วิ่งลงมาขวาพี่ไม่เจอนะพี่เมื่อกี้
โอ๊ย
โอ้ยตายมึงเดียวยิงมึงเหรอพี่ตายมึงเดียวยิง
โดนไหมพี่
ไม่โดน
โดนก็แปลก
ไอ้เหี้ยยังยิงแพ้กันเนี่ยโอ้โห
โอ้ย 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 อย่าบอกว่าพี่เกิดอย่าบอกว่าเกิดข้างบนยิม
ใช่ดีวิวดี ใช่
โอ้ย ผมสับปืนอยู่อะ
ผมเองพี่เมื่อกี้
คนยิงชั้นสองแต่มีคนโดดอยู่ข้างหน้าข้างล่าง
ว้าย
เออ
แพ้อีกแล้วหำพี่อยู่ไหนอะพี่ อยู่ไหน อ้าวไอ้กูอีกแล้ว
<laughs> ก็บอกว่าไม่เข็ดไง
เอ้ยกู
ไอ้เหี้ย ชนะจริงว่ะ
เอ้ย
ยกปืนไม่ทัน ใครใคร
ขวา จากข้างนอก
ข้างนอกพี่ข้างนอก
เอ้ย ไปแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
พี่อยู่ไหน อ๋อ อุ้ยนัดเดียวแตกเลยกูแพ้
โอ้ พี่ยิงหลังผมเหรอเฮ้ย นี่ไง นี่ไง
พี่ไม่คือพี่เกิดในหน้าผมเลยมันอยู่ในห้องอะข้างๆที่พี่ตายเมื่อกี้เลย เฮ้ยเห็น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 คน
ตายแล้วฮิมตายแล้วตายแล้ว
พี่ปาเลย ตายจริงเหรอ
เออ
ตายก็เฮียแล้วหลอกกู
<laughs>
ก็คือผมเห็นไม่ใช่ผมเห็นที่ผมก็คิดขวายิงขวาผมก็ตาย
สวยป่ะดีอันนี้อัน
แตกอีกแล้วกู
มีใครอยู่ในบ้านเลยเหรอ
ทำอะไรทำอะไรเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิว้ายเหี้ยสับไปกันไม่เสร็จเลย
ไอ้ หันหลังมาคนไม่แก้ใครวะอยู่นอกบ้านนะพี่
กูกูแต่เบิร์กอยู่ไหน
ไอพี่พี่เห็นผมแล้วไงมา มาพี่
มาเด้
แตก
มาเด้
ที่เดิมพี่ที่เดิมเอาตายอีกแล้วไอ้
เออ โอ้ย ผมยิงก่อนนะเว้ยทำไมไม่ตายวะ
แล้วใครยิงกู
ตายไหมว้า
แหม เฮ้ยใครวะเนี่ย เฮียเกิดปุ๊บเจอ
ขอ reload ก่อน บอกว่าขอ reload ก่อน เอ้าไอ้ยิม
อ้าวผมตาย
ยิมมันได้ก่อน
ไปได้ก่อน
ตอนที่ผมเล่นเนี่ยลองขยับตัวละครมองผ่านหน้าต่างมองแสงลอดผ่านการควบคุมตัวละครของตัวเองนะครับครั้งแรกเลยอะผมตกใจเลยเว้ยคือแบบมันจะเหมือนจริงไปไหนวะอย่างกับว่าแบบหยิบเราเนี่ยลงไปสถานการณ์จริงเลยกราฟิกนี่แบบไม่เคยเจออะไรที่มันแบบขนาดนี้มาก่อนแสงเสริงเนี่ยมันสอดคล้องกับแวดล้อมไปหมดเลยครับไม่คิดว่าจู่ๆเนี่ยมันจะมีเกมเกมหนึ่งอะอย่าง Bodycam อย่างเงี้ยโผล่เข้ามาแล้วก็ทำกราฟิกได้เหมือนจริงแล้วก็โดดเด่นกว่าเกมยิงทั่วไปครับ
มันเกิดสปอนหลังเลยว่ะ เกิดอย่างนี้ไม่ดีเลย
มาดิ มาดิใจใจหน่อยเฮ้ย เปิดไฟแล้วเดินออกมา ใจใจหน่อย
แล้วเวลาแบบขยับตัวละครเนี่ยมันไม่ได้แบบทันใจดั่งใจนึกนะความหมายก็คือแบบมันเลื่อนซ้ายอ่ะเออมันก็เลื่อนนั่นแหละแต่มันจะแบบมีความเหวี่ยงของตัวละครเข้ามาร่วมด้วยรวมไปถึงปืนด้วยอันนี้ก็ลองดูวิดีโอประกอบกับมุกต่างๆไปด้วยแล้วกันครับ
ใครดักบันไดครับ อย่าน่าเกลียดครับ กูแตก
และแน่นอนว่าไอสิ่งที่ผมพูดมาเมื่อกี้มันก็จะมีผลต่อการวิ่งหรือว่าการขึ้นบันไดด้วยครับไม่ว่าจะหมุนซ้ายหมุนขวาก้มเงยมันก็จะดูมีความหน่วงๆนิดนึงไม่ทันใจ
โอ้ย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 
โอ้
โอ้โห
ยเล็ก
มันดูในเรื่องของการ aim หรือว่าพวกการยกเล็งยิงนะครับสำหรับผมผมมองว่าไอ้ตรงเนี้ยเป็นอีกจุดที่สำคัญของเกม Bodycam เลยครับมันให้ประสบการณ์ใหม่มากๆสำหรับผมปกติเรายกเล็งท่าเป้าแล้วก็ยิงใช่ปะ แต่อันนี้คือเรายกเล็งแล้วอะเป้ามันจะไม่ตรงในทันทีครับมันจะมีน้ำหนักของการยกเล็งยิ่งเราขยับเดินไปด้วยเนี่ยก็จะไม่นิ่งเข้าไปอีก feel แบบเราต้องเม้มเป้าอะอีกทีนึงอันนี้พูดยากไงอาจจะต้องลองเองครับแต่ขอพูดแบบเอาเข้าใจแบบง่ายๆนะตอนนี้เลยเวลายกเล็งเนี่ยมันเล็งยากที่จะให้เป้ามันแบบตรงๆแบบเกมทั่วไปอะยกแล้วก็เล็งให้ตรงเป้าแล้วยิงแต่ bodycam มันจะเป็นแบบนี้ครับคือเวลาเรายกเล็งเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะแบบ dot เนี่ยจะต้องทาบกับเป้าหมายตรงๆก็ได้ครับด้วยความที่มันควบคุมยากเนี่ยถ้าจะให้ dot เนี่ยมันตรงกับตัวเป้าหมายเนี่ยมันเม้มนานอยู่นะแต่วิธีที่ผมเล่นเนี่ยผมจะยกให้มันอยู่ในทิศทางของเป้าหมายครับแล้วก็ยิงเลยและยิ่งยกใกล้กับเป้าหมายเท่าไหร่นะครับปืนมันก็จะดูดเข้าเป้าเองแล้วเราก็จะยิงโดนประมาณนั้นเลยคือคือมันจะเป็นการยกหาเป้าแล้วก็ยิงนั่นเอง และใครที่เป็น motion sickness นะครับผมบอกเลยเกมนี้ไม่น่ารอดครับขนาดผมไม่ได้เป็นนะผมเล่นไปสักครู่หนึ่งนะก็มีมึนหัวเหมือนกันครับ
คือผมเห็นคนเดินผมก็เหนื่อยแทนแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหคนนี้
เมื่อเราตายจากการต่อสู้แล้วนะครับอันนี้ก็ดีมันจะมีส่วนที่คล้ายกับ Rainbow Six อยู่บ้างก็คือมันจะมีโดรนเนี่ยให้ผู้เล่นคอยบินสอดส่องแล้วก็จ่ายข้อมูลให้กับเพื่อนร่วมทีมของคุณครับและโดรนเนี่ยมันสามารถเปิดไฟฉายเพื่อก่อกวนหรือว่าจะพลิกแพลงไปใช้ในการระบุตำแหน่งของศัตรูให้เพื่อนทราบก็สามารถทำได้ครับ
น่าจะ
โอ้โดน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 ป่วน
ซ้ายตัวซ้ายตัว
มันตายมันตายมันตาย
โดนโดนป่วนเนี่ย
โดยทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็จะเป็นแค่ประสบการณ์การเล่นของผมและก็ความรู้สึกของผมที่มีต่อเกมนี้เท่านั้นนะครับถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยกันไว้ด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
มองหาอยู่โดนยิงหัว
อุ้ย
ตายวะ